สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม wwwe SmackDown versus Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ประตูต้องเฮ้ยฮะ อี พี ที่สอง มาแล้วนะฮะ นี่ อยู่กันในสนาม Tribute the Truth ฮะ คือสนามที่เป็นคล้ายๆกับการที่มาจัดมวยปล้ำให้กับชาวทหารหารนะฮะ ชาวอเมริกันนะฮะ ได้รับชมกัน แต่ว่าแน่นอนว่าประตูต้องเฮ้ยของเราก็จะต้องพิเศษนิดนึงนะฮะ นี่ออกมาก่อนเลยครับผมนะฮะ นี่ เจ้าของแชมป์ดีว่านะฮะ นี่ อย่างที่บอกไปในแมชนะฮะ ที่น้องฮะจะต้องอ่าเรียกว่าน้องเจอกับทางด้านของนะกับปะควีนไปนะฮะ ว่าเราจะทำ อี พี ที่สองนะฮะ เป็นน้องเจนี่นั่นเองนะฮะ นี่มาถึงนี่ก็คือ โอ้โห ไฟ ไฟเย็น โอ้โห มา เรียกว่าปล่อยไม่หยุดไม่ยั้งจริงๆนะฮะ มา
The following contest is an Iron Man match.
แมตช์นี้เป็นแมตช์ Iron Man Match ฮะ
Approaching the ring
นี่
from Japan,
มาจาก
the Divas Champion, Angel.
เรียกว่ามาจากวงน้องของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ นี่ Represent by Akira Kuro ฮะ เจนี่ออตัน เจนี่ออตันฮะ นี่ หรือว่าน้องเจนี่ของเรานั่นเองนะฮะ นี่เจ้าของแชมป์ Setup นะฮะ ยี่สิบสี่ เซเว่น แชมเปี้ยนฮะ นะ แต่ว่าด้วยความที่ในเกมนะฮะเอามาแค่แชมป์ Women กับแชมป์ดีว่านะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือเอาแชมป์ดีว่าแล้วกัน เข็มขัดผีเสื้อสวยๆนะฮะ ให้น้องเขาถือไปนะฮะ นี่ฮะ เจนี่ออตันครับ นะ ก็เรียกว่าประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะฮะสำหรับนะฮะ wwwe SmackDown versus Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ก็เรียกว่าผมนี่คือ Create เกือบหลายตัวอยู่เหมือนกันนะฮะ ถ้า Create เองนะฮะ นะ แต่ว่าบางตัวก็คือก็ต้องหาเรียกว่าแรงบันดาลใจนะฮะ หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือก๊อปเอานั่นแหละนะฮะ จากที่อื่นนะครับผม อยากดูใครเจอกับใครนะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เลยนะครับ ในประตูต้องเฮ้ยนะฮะ เอานักมวยปล้ำไทยมาเจอกับนักมวยปล้ำอเมริกันนะฮะ หรือว่าพวกนิวเจแปนอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เลยนะฮะ ถ้าหาทำได้นะครับ ก็ฝากซีรีส์กันไว้เลยฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม นะฮะ นี่เจนี่ออตันฮะ เรียกว่า ต้องมาดูฮะคู่ต่อสู้ของเธอจะเป็นใคร แน่นอนว่าเป็นผู้หญิงแน่นอนฮะ นี่ออกมาแล้วเฮ้ย
And her opponent from Japan,
เดี๋ยว หน้าตา
Vega.
โอ้โห หน้าตา นี่คือ นี่คือใน template ของทางไอ้ที่ผมหามาทำนะฮะ นี่ฮะ มาจากญี่ปุ่นนะจ๊ะนะฮะ Riho นั่นเอง โอ้โห ทำไม Riho หน้าตามันแปลกๆวะ นะ อันนี้ผมก๊อปมาจากทางที่แบบว่าไอ้พวกที่แบบเขา create กันนะฮะ อาจจะดูไม่ได้สวยเหมือนตัวจริงยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยละกันนะฮะ นี่โอ้โห Riho ฮะ อืม <laughs> ไม่รู้จะไปไงต่อเลยเฮ้ยนะ แมตช์นี้ มา เรียกว่าเออ create มาก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ ถ้าดูแล้วก็ คือมันก็ไม่ได้สวยเท่านักมวยปล้ำชายแหละ ถ้าพูดกันง่ายๆนะฮะ นะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับผมนะ Riho ฮะ เจอกับเจนี่ออตันฮะ หรือว่าน้องเจนี่เองนะฮะ จะเป็นอย่างไรมารอดูรอติดตามกันได้เลยนะฮะ นี่ Riho ฮะ Iron Man แมตช์สิบห้านาทีด้วยกันฮะ นี่วัดกันไปเลยละกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นะจ๊ะ ไปรับชมกัน
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง เฟซบุ๊คแฟนเพจ และ ติ๊กต๊อก ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาลุยกันดีกว่าฮะ น้องเจนนี่กับ Riho ฮะ นี่ ว่ากันว่า Riho เคยมาปล้ำในสมาคมเซตอัพด้วยนะ แต่ผมนี่คือผมเองนี่แทบจะยังช่วงช่วงนั้นคือยังไม่ได้ตามมวยปล้ำไทยเท่าไหร่นะฮะ ก็แอบมีความเสียดายสักนิดนึงนะฮะ ที่ไม่ได้เจอตัวจริงนะฮะ มา Riho ฮะ เจอกับเจนี่ออตัน นี่เจ้าของแชมป์ เอ อี ดับเบิลยู Women คนแรกนะฮะ Riho โดนเตะเอามาเจนี่บอกนะแชมป์อะไรไม่สนใจ Riho เหรอ แชมป์โลกเหรอฮะ เคยเป็นแชมป์โลกแล้วอย่างไร นี่เจอแชมป์ไปหน่อยเป็นไง มา Riho เหวี่ยงเจนี่มา กระโดดหลบหนึ่งที จับจึ๊บมาใส่เป็น โอ้ย Frankensteiner แล้วจับกดเลยกรรมการนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น โอ้โห นี่โอ้เจนี่ฮะ มา มานี่ เจนี่บอกอะไร snapmare มาฮะ เป็น butterfly lock โอ้โห หักขา หักหลัง เอ้ย โอ้ยริโฮยอมไหมริโฮยอมไหมริโฮบอก โอ้โห เจนี่ต้องปล่อยฮะ เฮ้ยริโฮมันยังไม่ยอมว่ะ เฮ้ย นะฮะ เรา dropkick สักทีหนึ่งฮะริโฮบอกนี่ ฉันก็เป็นอดีตนักมวยปล้ำญี่ปุ่นนะนี่ ฉันเคยเป็นแชมป์ Set Up ด้วยเข้าใจเปล่านะฮะ ฉันเคยเป็นอดีตแชมป์ Set Up ยี่สิบสี่ เซเว่น เหมือนกันนะ เข้าใจไหมโดน Power Slam โดยเจนี่เลยแล้วจับกดเหมือนกันฮะ กรรมการนับ เร็ว ติดเชือกฮะ โอ้โห เจนี่ฮะ ถีบสักทีหนึ่งมานี่ อดีตแชมป์ Set Up ยี่สิบสี่ เซเว่น เหมือนกันนะสำหรับริโฮของเราฮะ แต่ตอนนั้นนี่รู้สึกว่าจะเป็นแชมป์แชมป์รูปภาพด้วยด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกัน crossbody ลงไปฮะริโฮ นี่ทุบสักทีหนึ่งฮะ นี่ ตอนนั้นน่าจะเป็นด้วยเรื่องของนโยบายของโควิดเนี่ยแหละมั้งนะฮะทำให้แบบตอนนั้นแชมป์ Set Up ยี่สิบสี่ เซเว่น ก็กลายเป็นแบบว่าแชมป์กีกี้ไปซะมากกว่านะฮะ คือแบบเน้น entertain อะไรซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ในช่วงนั้นนะฮะ พวกนินอะไรนะ พวกดินสอ Nintendo Switch อะไรพวกนี้ยังเป็นแชมป์ได้เลยนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะ แล้วจับกดเหมือนกันเจนี่นับหนึ่งสองได้แค่สองฮะ อือแต่พอพอมาเป็นช่วงหลังๆนะฮะ ช่วงที่แบบว่านะ เริ่มผ่อนปลนโควิดแล้วนะฮะ ก็เลยมีการเรียกว่ามาปล้ำนะฮะ เรียกว่ามาปล้ำเป็นจริงเป็นจังนะ เรียกว่าเป็นจริงเป็นจังกว่า Set Up ไอเรียกว่าเจ้าไอแล้วนะ ต้นตำรับ ยี่สิบสี่ เซเว่น อย่างของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ซะอีกนะ ดูเดือดกว่าเยอะฮะ อันนั้นคือวิ่งไปวิ่งมารวบกดกันอะไรประมาณนี้นะฮะ นะ แต่ว่าของ Set Up นี่คือมาเป็นแมตช์เลยนะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ฮะ นะ Japanese Buzzsaw นะฮะ ทาจิริจะเจอกับทางด้านของซีวัมนะครับผมแต่ว่านะ มีแมตช์ Set Up ยี่สิบสี่ เซเว่น Champion สามเศร้านะฮะ ระหว่างเจนี่นะฮะ เจ้าของแชมป์ฮะ เจอกับทางด้านของนะ มาแล้ว เจนี่บอกนี่เจ้าของแชมป์มาใส่เลย double foot stomp เอ้าหลบได้ เฮ้ย โอ้ยเรา power slam ก่อนเลย โอ้โห เจนี่ จับกดแล้วกรรมการนับเร็ว หนึ่ง สองเฮ้ยได้แค่สองฮะ ริโฮยังทนไหว โอ้ เจนี่บอกอะไรวะเมื่อกี้หลบเหรอฮะ หลบแล้วจะเอาจะเตะเอา finisher หายเลยโอ้โห ถ้าเมื่อสักครู่นี้จะเผด็จเอ่อเผด็จศึกพี่สุชาติมาแล้วนะฮะ โอ้เจนี่ แต่ว่าริโฮบอกนี่ มันก็คือท่าของฉันนั่นแหละนะฮะ ก็เลยหลบได้ฮะ มาริโฮ leg drop leg drop เข้าที่แขนฮะ อืม มา ริโฮ crossbody ลงไปเหมือนกันฮะ อืม ลากศพมาโดนต่อยฮะ โดยเจนี่ออตัน เจนี่ฮะ จะต้องมีคิวชิงแชมป์สามเส้านะฮะ Set Up ยี่สิบสี่ เซเว่น ครับ กับมัจฉานะ แล้วก็กันนะฮะ ผู้เจริญ หรือว่ากันโซโล กันโลโซ อ่ะสักสักชื่อหนึ่งเนี่ยแหละ มา Frankensteiner อีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วจับกดเจนี่ โดนกดแล้วนับหนึ่ง สอง ได้แค่สองโอ้โห โอ้ยริโฮบอกยังทนไหวเหรอคะนะ มานี่ clothesline สักทีหนึ่งฮะ เจนี่บอก นี่แก๊งกับปะกระทืบมาแล้วนะภาษาอะไรกับนักมวยปล้ำนี่ นี่ดาวดังจากญี่ปุ่นเหรอฮะนะดาวดังจากอเมริกา โดนมา hurricanrana ฮะ อืม ริโฮบอกนี่ มาห้านาที time limit แล้วฮะ ไอ้ห้านาทีผ่านแล้วฮะ มา crossbody ครั้งหนึ่งฮะ วืดคู่ โอ้เจนี่ยืนพาดเชือกเลย เอ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ นี่เข่ากระแทกสักทีหนึ่งก่อนฮะ มาเจนี่ออตัน มา เอส ที โอ ลงไป มาแยบสักทีหนึ่งจะเตะไม่ได้โดน dropkick ฮะ โดยริโฮ นี่ ฝากกันไว้ด้วยครับ ซีรีส์เอามา อ่า เรียกว่าซีรีส์ประตูต้องเฮ้ยนะฮะ นะ อย่างที่บอกไปว่าจะจัดทำทุกวันอังคารนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีแมตช์อะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะ อาจจะมี อ่า อาจจะมีวันเสาร์นะฮะ เพิ่มเติมอีกสักคู่หนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็คือก็รอดูรอติดตามกันได้นะครับผม อ่า ซีรีส์ใหม่นะฮะ ทางช่องของเรานะครับผม มา มาลุยกันต่อในแมตช์นี้จับ Power Slam เหมือนกันฮะ เจนี่ออตันแล้วจับกดแล้วกรรมการนับเร็ว หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยฮะ โอ้โห เจนี่ออตันนำหนึ่งแต้มแล้วนะฮะ แล้วโดนศอกฮะ ริโฮบอกอะไร ยอมให้ก่อนแค่นั้นแหละ clothesline เลยฮะ เจนี่บอก ยอมหมอฮะ จะยอมหมอ หือเหรอ หือเหรอฮะ หือเหรอ มาหือกับเจนี่ออตันโดน crossbody อีกแล้ว แล้วเจนี่บอกลุกขึ้นมา springboard มา เตะสักทีนึง จะใส่ เจนี่ออตัน จะใส่ อาร์ เค โอ ไหมยังก่อน โอ้โห แล้วรีโฮบอกหนีอ๋อโอ้โหทำท่าแย่ก็หาเหยื่อแล้ว โอ้โหยังยังรีโฮบอกโอ้ยยังไม่มาเหรอฮะ นี่โชว์ท่ากับป่าสักทีหนึ่งฮะเมื่อสักครู่นี้นี่ลุกขึ้นมาเร็วๆลุกขึ้นมา มาต่อยสักทีหนึ่งรีโฮบอกหนีหนี หนีลงเวทีมาเมื่อสักครู่นี้ฮะ finisher หายไปเลย เจนี่บอกจะลุกขึ้นมาทำไมเมื่อสักครู่นี้ฮะได้เตะสักทีหนึ่งฮะเจนี่ มารวบหลังริโฮมาใส่เป็น back suplex ลงไปฮะอือทุบสักทีหนึ่งฮะเจนี่ กลายเป็นว่าเจนี่นี้ดูเหนือกว่าเยอะฮะริโฮนี่โอ้โห เออจะว่าไปริโฮนี่คือเราไม่เห็น เธอใน AEW เลยนะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเธอบาดเจ็บหรือว่าอย่างไรนะฮะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ทิ้งกันไว้หน่อยนะฮะ เพราะว่าช่วงหลังๆนี่คือก็จะมีแต่ถ้าใน AEW นี้เห็นแต่แก๊งพวก Outcast นะฮะ ซารายา รูบี้ โทนี่ สตอม อะไรพวกนี้นะ เคยเห็นกันอยู่ สามสี่ คนเนี่ยแหละนะฮะ ส่วนฝั่ง AEW จะเห็นแบบ บริตเบเกอร์ ไม่ก็อ่าทางด้านของอะไรนะ เจมี่เฮเทอร์ อะไรพวกนี้นะ ซึ่งเฮเทอร์ตอนนี้ก็บาดเจ็บอยู่ด้วยมั้งนะฮะ ก็มีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละตอนนี้นะฮะ ใน division หญิงนะ แล้วจับกดเหมือนกัน กรรมการนับหนึ่ง สอง แต่แค่สองฮะ ริโฮบอกยังทนไหวค่ะนะฮะ มาแปดนาทีผ่านแล้วฮะ แมตช์ผ่านไปแล้วครึ่งทาง ริโฮโดนเตะอีกแล้ว ริโฮจะโดนยัน clothesline สักทีหนึ่งฮะ ริโฮบอกจะอะไรกันหนูนักหนาคะ มานี่ใส่เป็น hurricanrana ฮะ โดยริโฮ ทุบสักทีหนึ่งฮะ เจนี่หลบมาก่อน เจนี่ถีบยัน ช่วงหลังๆเหมือนจะเป็น signature ของนางด้วย <laughs> ของน้องด้วยนะฮะ ถีบยันเนี่ย น่าจะถีบยันอีกมา จะ dropkick ฮะ ริโฮโดนปัด มาเจนี่ออตัน คือปั้มมาสองแมตช์เธอนี่เอาแล้ว crossface ซะเลยนี่โอ้ย crossface ฮะ แล้วเจนี่ยอมไม่ยอม เจนี่ยอมไหม เจนี่ยังไม่ยอมฮะ โอ้ริโฮบอกต้องปล่อยฮะ ริโฮโดนเตะอีกแล้ว ริโฮจะโดนเตะ โดน dropkick ฮะนี่สวนได้สักทีหนึ่งริโฮบอก โอ้ยจะ dropkick ทีไรโดนปัดทิ้งตลอดเลย มานี่ ถีบอีกทีหนึ่งฮะ dropkick เข้ากลางหลัง แล้วมาแล้วโดน small package โดยไอ้แล้วนับหนึ่งสอง เฮ้ยได้แค่สองฮะริโฮบอกยังทน โอ้ยเกือบไปแล้ว มา ริโฮฮะ มาโดนถีบอีกครั้งหนึ่งฮะ เราจะถีบอีกมาโดน clothesline ฮะริโฮบอก ทุบสักทีหนึ่งริโฮ โดนถีบยันโดยเจนี่ฮะ มาจะ crossbody โดน small package อีกแล้วกรรมการนับหนึ่งสองเฮ้ยได้แค่สองอีกโอ้โหเจนี่บอกอะไรวะฮะ โอ้ยมาถีบสักทีหนึ่งแล้วถีบอีกที แล้วจะถีบอีกโดนศอกฮะโดยริโฮริโฮมาเจนี่ออตันบอก dropkick คืนบ้าง เร็วลุกขึ้นมาเร็วๆถีบอีกที จะใส่ อาร์ เค โอ ไม่ได้โดน Frankensteiner ฮะริโฮแล้วจับกดแล้วกรรมการนับหนึ่งสอง สี่ได้แค่สองอีกโอ้โห เฮ้ยอะไรนี่ริโฮบอกโอ้โหแต้ม แต้มตีเสมอของฉันนี่คือทำไมมันยากเย็นจังกระตุกคอโอ้โหกระตุกเชือกเลยฮะ ห้านาทีสุดท้ายริโฮฮะโอ้โห ต้องบอกว่าเธอจะต้อง เอาแต้มตีเสมอมาให้ได้ก่อนฮะ มาริโฮเดี๋ยวอ๋อเคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมา dropkick สักทีหนึ่งฮะนี่ โอ้ริโฮนี่คือ เจนี่บอกนะ นี่ศิษย์ศิษย์สำนักอาจารย์ปักษานะบอกไว้ก่อนนะเข้าใจเปล่าฮะโห จะว่าไป แล้วริโฮจับกดแล้วพลิกกดมา Frankensteiner นับหนึ่งสองสามห้าตีเสมอแล้วหนึ่งหนึ่งเอาแล้ว สี่นาทีสุดท้ายแหม พูดถึงอาจารย์ปักษาปุ๊บโดนฮะโอ้โหตีเสมอเลย uppercut สักทีหนึ่งก่อนเจนี่ คือจะว่าไปนี่คือริโฮก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์นะฮะ ของอาจารย์เอมิซากุระนะฮะซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นอ่าเรียกว่าเป็นอาจารย์ของใครหลายๆคนในนักมวยปล้ำไทยนะฮะ ก็ทั้งค่ายเซตอัพหรือค่ายท็อปโดโจนะฮะก็มีเรียกว่า มี อ่าเรียกว่ามีเป็นอาจารย์นะฮะก็คืออาจารย์เอมิซากุระนั่นเองนะฮะ ผู้ก่อตั้งกาโต้มูฟนะฮะในประเทศไทยนะฮะก่อนที่จะ อาจารย์เอมินี่คือจะเรียกว่าขอ ขอยุบแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าเธอต้องไปปล้ำที่ญี่ปุ่นเอออเมริกานะนับหนึ่งสอง สามเรียบร้อยเฮ้ยเจนี่พลิกกดสองหนึ่งแล้วอ้าว โอ้ยริโฮบอกอะไรวะ ริโฮบอกนึกว่าหนูจะเก๋าเกมกว่านะเนี่ยโหเจนี่บอกเก๋าเกมกว่าเยอะมาแล้ว Frankensteiner อีกทีหนึ่งกรรมการนับเร็ว หนึ่ง สองได้แค่สองฮะริโฮโอ้โห โอ้ย มาแล้วทอร์นาโดโฟ foot over ดี ดี ที ฮะ โดยเจนี่ เจนี่บอกมา ลากศพริโฮมาทำอะไร เจนี่บอกรีบลุกขึ้นมาเร็วๆริโฮโดนถีบอีกแล้ว แล้วมา crossbody สักทีหนึ่งฮะริโฮบอก มา มานี่ถีบอีกที มาโดน Dragon Screw ไปฮะ โดยริโฮสองนาทีครึ่งสุดท้ายฮะ ไม่รู้ว่าแมตช์จะจบเสมอหรือว่าจบชนะยังไงมา neckbreak โอ้ย โดนทุบมาฮะ แล้วมาขอใส่ท่าสักทีหนึ่งฮะ Double foot stomp coup de grâce เอ้าว้าวอีกแล้ว โอ้ยริโฮหลบอีกแล้วริโฮบอกท่าหนูนะเฮ้ยนะฮะ โอ้โหท่าหนูนะ โอ้ยปัดทิ้งอีกแล้ว เจนี่บอกมา เอาแล้วยังไง ขอ อาร์ เค โอ ได้ไหม โอ้ยยังไม่ได้ฮะริโฮบอกมา ใส่เป็น หกหนึ่งเก้า เลยละกันมาริโฮฮะ หกหนึ่งเก้า แล้วตามด้วยเป็นอะไรเอ่ย Crossbody ฮะ แล้วจับกดแล้วกรรมการนับ หนึ่ง สอง สามฮะ ตีเสมอเป็นสองสองแล้ว แล้วริโฮ ริโฮมี finisher แล้วฮะ จังหวะนี้ แต่ว่า โอ้โห มาเจนี่บอกเหวี่ยงไปก่อน มาแล้วจะ Power Slam อีกทีหนึ่งฮะ โดยเจนี่จับกดกรรมการนับ หนึ่ง สอง สามฮะ อุ้ย สามสอง โอ้โห โอ้ยกดกันไวดีแท้ฮะ นี่ มา เหลือนาทีครึ่งสุดท้ายฮะ จังหวะนี้ Power Slam อีกทีหนึ่งฮะ โดยเจนี่ โอ้ยเจนี่ ตั้งแต่แพ้พี่สุชาติในคลิปของเรานะ รู้สึกว่าจะชนะสองแมตช์ติดแล้วหรือเปล่า ต้องรอดูกัน แล้วปัดทิ้งก่อนฮะ มาดูว่าจะเป็นแมตช์ที่สามของเธอหรือเปล่านะฮะ ที่ชนะรวดนะ มา มารอดูกัน เออ แต่ทำเวอร์ชั่นหญิงแล้วรู้สึกว่าเธอจะชนะมากขึ้นนะ ทำเวอร์ชั่นผู้ชายนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ชนะเท่าไหร่นะ Foot over ดี ดี ที ฮะ โดยเจนี่ ห้าสิบวิสุดท้ายฮะ ริโฮของเราจะตีเสมอได้หรือเปล่า มา มานี่ เหวี่ยงไปฮะ เจนี่บอก มา จับจึ๊บมาโดน โอ้ย ทอนเอ hurricanrana ฮะ โอ้ย ตอนนี้คือลุ้น ลุ้นจัดๆเลยฮะ ว่าจะเสมอได้หรือเปล่า ริโฮโดนเตะข้อพับฮะ สามสิบวิสุดท้ายฮะ เจนี่นำอยู่สามสอง ริโฮบอกมานี่ เหวี่ยง เหวี่ยงมา จับทำอะไร จึ๊บกระโดดหลบหนึ่งที จับจึ๊บมาใส่เป็น Frankensteiner จับกดอีกแล้วกรรมการนับเร็ว หนึ่ง สอง สามเอ้ย ได้แค่สองฮะ โอ้โห เจนี่ยังทนได้ สิบวิสุดท้าย เจนี่จะทำอะไร ใส่ headlock โขก เอ้ย เขกบาลสักทีหนึ่ง เอ้า ริโฮ โอ้ ริโฮบอกว่า โอ้โห โดน โดนเหวี่ยงอัด turnbuckle ไปแล้วจบแมตช์ฮะ สิบห้า นาที Iron Man match ฮะ โอ้โห ผู้ชนะฮะ ชนะด้วยสกอร์สามต่อสองฮะ โอ้โห เรียกว่ามาพลิกกดกันในช่วงวินาทีสุดท้ายนะฮะ ผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ Here is the winner Jenny Orton นี่ฮะ ผู้ชนะของเราฮะ โอ้โห นี่ โอ้โห คืออย่าบอกว่า คือจะบอกว่าทำเวอร์ชั่นผู้หญิงนี่เธอชนะสามแมตช์โอ้โห สามแมตช์รวดเลยนะเนี่ย นะฮะทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย โอ้โห จะต้องรอดูกันฮะว่าถ้าทำเวอร์ชั่นผู้ชายนี่คือ โอ้ น้องจะเป็นอย่างไรนะฮะ ใน ทักทายมิตรรักแฟนเพลงกันไปก่อนนะฮะ โอ้โห นี่ Riho บอกโอ้โห หนูมาเพื่อแพ้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเกม wwe SmackDown versus Raw ปี สองพันสิบเอ็ด ประตูต้องเฮ้ยฮะ อี พี ที่สองนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบฮะฝากกันไว้เลยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ ประตูต้องเฮ้ย อี พี ที่สามนะฮะ ยังจะเป็นซีวัมนะฮะ เจอกับทาจิรินั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมไปทำซีวัมกับทาจิริมาก่อนละกันนะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็มารอดูรอติดตามกันได้ ไว้เจอกันในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ